สวัสดีครับ มาชมกันต่อครับ ตอนนี้ช่างพัดกำลัง จะติดแล้วครับ บานหนึ่งครับ ฝั่งนี้ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ เย็นไหมล่ะข้างในอ่ะ
ร้อนครับ
ทำไมต้องปิดประตูอ่ะ
ฝุ่นครับ
อ๋อ ต้องปิดประตูหมดเลยครับ ฝั่งนู้นก็ปิด ฝั่งนี้ก็ปิดครับ อ๋อ ต้องเป่าสเปรย์ด้วย นี่ มาดูกันเลยว่าจะมืดแค่ไหน เอาอ้น ขัดกาวออกหมดแล้วบ่ ไม่ช่วยลูกพี่ติดเหรอ ลูกพี่ติดคนเดียว เดี๋ยวพัง <laughs> เออ โหมืดเด้เฮ้ย ไม่ใช่ก็ติดข้างนอกบ่ฟิล์มอ่ะ หืม อ๋อดำดีแท้ 80% ตอนนี้ติดแบบ 80เลยนะครับ โอ้ แจ๋ว อ้วนบอกเสร็จธุระแล้ว เดี๋ยวนอนก่อนเด้อ โอ้ไหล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  อันนี้คือเดี๋ยว คิวต่อไปน่าจะเป็นหกล้อครับ <coughs> เดี๋ยวเอาของทอทงมาก่อน ติดของทอทงก่อน โอ้รีดน้ำแล้วรีดน้ำแล้ว รีดน้ำแล้วครับ เอ โอ้ มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ช่างพัดกำลัง ไล่ลมออกครับ ฮะ ทำไมอ่ะ มันหนา อ๋อ ช่างพัดบอกมันหนาครับ เอ๊ะน้ำยาที่ใช้ฉีดเป็นน้ำยาอะไร อ๋อ ก็ต้องลูบต้องไล่ อะไร
คุณ
ฝุ่น โอ้โห ยังไม่ฝุ่นอีกนะ แต่พ่อแต่เวลาเขาติดฟิล์มเขาต้องปิดประตูปิดอะไรให้หมดมิดชิดเลยครับ ไม่ให้มีลมเข้าได้เลยในรถอ่ะ โอ้ มันจะรีดยากมากเลย โอ้ โอ้ อ๋อทำไมต้องเปะตัวนั้นล่ะ
อร่อยครับ
อ๋อกันรอย อ๋อ มีสูตรช่าง แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับ ติดตัวนี้แล้วต้องรีดอีกใช่ไหม
ใช่
กันรอย โอ้ถือว่ามืดพอสมควรแล้วนี่ นี่ขนาดติด แค่แผ่นเดียวอะ ยังดูมืดเลย ถ้าสีแบบบ้านนี่โอ้โหไม่ต้องห่วง พี่ตัวนี้มีติดหลายคนหรือยัง
นะครับ
ติดไปหลายคนยัง
ติดหลาย
หลายคันแล้วป่ะ
ครับ เกิน10ไปเลย
นี่นะ
ครับ
อ๋อ
ไอ้รุ่นก็มี สองแบบครับ
ฮะ
ไม่ติดใสก็ติดดำเลย
ไหน
รถวัยรุ่นรถสิ่งอ่ะ
บอ
ถ้าไม่ใสก็เอาดำแบบนี้เลย
บอ
ครับ
ที่ไซส์มันจะกันแดดได้อยู่
มันก็ได้อยู่นะพี่เพราะว่าเราเอาฟิล์ม คุณภาพใส่
อืม
ครับ
โอ้เจ๋วเลย นี่ดำมิดเลย Hi-Kool นี่มันดังมานานแล้วเนาะ
ครับ
นานแล้วสุดยอดเลยแต่ก่อนเนี่ยดังสุดแล้ว Hi-Kool ก็มีมาเพิ่มเติมคือลามิน่าเนาะ
ใช่
มาทีหลังเนาะ
ครับ 3M มาก่อน
เอา 3M มาก่อน
ใช่ โทรศัพท์อยู่โต๊ะ25
3M นี่ฟิล์มคุณภาพเหมือนกันเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ ทุกวันนี้ต้องระวังอย่างเดียว ปลอม
วอร์ม
ต้องบริษัทอย่างเดียว ต้องบริษัทมาขายอย่างเดียวครับ แต่ว่ายี่ปั๊วมาขายไม่ค่อย work เลยใช่ครับ
ใช่ไหม
มี แล้วพี่เก็บสีมาเลย
ใช่
ใช่ไหม
เคมมา
มีละอองสีข้างนอก
ใช่ไหม
ครับ
<coughs> มันโดนรถมอเตอร์ไซค์เฉียวตรงนี้ฝั่งนี้แหละ
ครับ
เฉียวนิดหน่อย ออกไหม
อ๋อ
ออกอยู่ อันนี้อะไรวะยาง นี่ อ๋อ
เดี๋ยวเอาน้ำฉีดก่อน
เจ๋ว เอาทำไมว่าเวลาติดฟิล์มต้องติดกลางวันใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าติด ไม่มีแดดก็ไม่ดีใช่ไหม
ครับฟิล์มมันไม่ค่อยจับ
อ๋อ
ครับ
ยิ่งแดดร้อนๆยิ่งดีเนาะ
ก็ พูดถึงดีไหมครับดีครับแต่ต้องติดในร่มนะครับแต่ติดกลางแดดก็รีดไม่ทันเหมือนกันแห้งก่อนครับ
ติดไม่ทันเหมือนกัน โอ้โหมืดเลยนี่ ปิดเลย เย้มันก็เงาอยู่ดีล่ะ ด้านตรงไหนฮะ
หน่อย เงากับกระจกเรา
เงากับกระจกใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
ไม่เหมือนพวกแผ่นหน้า
เนาะ
ครับพวกแผ่นหน้าเนาะ
ก็จะบอกเลย
ใช่ครับพี่
อ๋อ เสร็จแล้วประกอบเลยป่ะ
ครับ
เออ เข้าท่าเข้าท่า นี่พนักงานถอดแล้วก็ประกอบครับ
แต่ย่าง
ถ้าติดพวกหกล้อติดบานหน้าน่ะ มันยากเนาะ
ครับ
มันจะมีฝุ่นเวลาเราเนี่ยมันจะขึ้นมาจากข้างล่างเนาะ
ใช่พี่
พวกขี้ดินพวกอะไรน่ะ เห็นเม็ดเลยแหละ
รุ่นปราบเซียนครับ6 ล้อ
เออ
กระดาษหมดเป็นห่อ
กูดีเดี๋ยวไม่ทำนะ ไปเอาของพวกนี้เลย
มันต้อง ทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเลยครับ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยทีนี้ ต้องห่วง เอา เข้าไปอบผิวอีกแล้ว ช่างพัดเข้าไปอบผิวอีกแล้ว
ย่าง สั่งเลยดูดิ
เป็นหลายรอบเลยผมซื้อใหม่
บอกแล้วหลวดหลายกิน
มา
รักกินนะ
ไม่ใช่
นี่อยู่ไหนนี่ ฮะ
ครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่นี่เลยครับ
อยู่บ้านกวดบ่
ครับ
อยู่ซอยไหน
อยู่โคตรเลยครับ
อ๋ออยู่โคตรเหย
ครับ
เออ
เหงาโหน
ไปดูมึงได้ลุง มึงได้ลุงแน่
มึงบอกว่าอะไรนะไม่มีแฟนใช่ไหม
เอา
เออแล้วกูจะเอาคลิปนี่แหละแท็กไปหาเขา มึงบอกเลยว่าไม่มีแฟน อ้าวร้องทำไม
เรียบร้อย
นะ
นี่ ประกอบได้เร็วมากเลย
ไหนอะ เอาไปไหน
อะไรโน่นอะไรอยู่ไหนเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ ซ่อนไว้ ทุกงาน
เอาต้องเช็ดทินเนอร์ด้วยป่ะ
ตัวนี้มันผูกของ
อ๋อ กรึบ ไหนดูหน่อยดิ ป
สวยงามตามท้องเรื่อง
ืด ดำหมีเลย ดำปีเลย ข้างหน้าไม่ติดครับข้างหน้าก็จะไว้แบบนี้แหละ ใส่นี่แหละเวลาขับกลางคืนมันจะง่าย มันจะขับง่ายครับ <coughs> นี่ติดมาจากโรงงานเลยข้างหน้านี่ เดี๋ยวเราดูตอนจบครับ อ้น หลบหน่อย โอ้แต่ มืดตึ๊บ นี่แจ๋วเลยนี่ นี่ก็มองง่ายอยู่นะกระจกอะเนาะ
ครับ
เนี่ยมองง่ายอยู่
มีบางคันแกใส่เบอร์นี้หมดก็มี
ฮะ
มีบางคันนะครับใส่เบอร์นี้หมด
นี่
ครับเก๋ก็ว่ากลางคืนก็ขับได้
ใช่เหรอ
ครับ
80นี่นะ
ครับ
โอ้ มันขับได้อยู่แต่มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอก
ครับ
ไอ้ช่วงฝนตกมันยาก
ครับ
อ้าวอ้วนมาอยู่โคตรเหยทำไมไปทางนู้นน่ะ
ไปบ้านเมียมัน
ที่ไหน
ไปผม
อ๋อ ขณะผมติดฟิล์มมาสเตอร์ของดีแม็กยังต้องตัดออกเลยมันมองยาก60นะ นี่ เดี๋ยวเลย
ฟิล์มมันเหนียวครับฟังเสียงมา
เนาะ
ครับ รีดยาก
โอเคใครสนใจติดครับมาได้ครับ นี่ ของผมติดนี่4 บานนี่ก็ 2,000 ครับ มาได้เลยครับ ร้านพัดเอ ติดเลยครับช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย ข้างๆนี่แนะนำให้ติด80ไปเลย ต้องใส่แผ่นใสครับกันลาย <coughs> นี่
วันเปิดตู้ให้หน่อยเร็ว
เอาเปิดข้างในไม่ได้
พี่ล็อกไอ้กันเด็กหรือเปล่าครับ
ก็มันเล่นไม่ล็อกเนาะ
ครับ
มันขับไปมันไม่ล็อกได้นี่ถ้าไม่ล็อกกันเด็กอ่ะมันเปิดได้
ครับ
อ๋อเสร็จแล้วครับไปดูข้างนอกกันไป ถ้าติดข้างหน้า6 ล้อหน้าเต็มมาเท่าไหร่
หกล้อนี่ครับ หกล้อคันไหนพี่
ฮีโน่อ่ะ
ฮีโน่ส้มอ่ะ ฮีโน่ส้ม จะลงไหมนะครับ
เป็นไร
ผมกลัวจะไม่ลงฟิล์มมันหนา
นี่
นั่นเลยครับ
อ๋อ
มันจะมีเบอร์ถ้าไม่งั้นต้องเป็น เบอร์บางอันนี้เบอร์นึง
อ่ะ
ถึงก็ได้
บางกว่านี้
ครับ
60เนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อถ้า80มันหนา
มันหนาครับมันจะเป่ายาก
อ๋อ
60พอลงอยู่
เออ60อ่ะ กี่บาท
ได้20
ฮะ
20
20
ครับ
โอ้
เพราะว่ามันจะ เปลืองหน่อยนะครับแต่คิดให้พี่พิเศษ ครับ
แต่ถ้ามาสเตอร์ไม่ถึง
มาเตอร์ไม่ถึง ครับ มาเตอร์ถูกกว่า
แต่ถ้าประตูข้างก็เหมือนเดิม500ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
6 ล้อ
ครับ
500หรือเราก็ใส่ข้างๆเนี่ยใส่ของ Hi-Kool ตัวนี้ไปเลย ข้างหน้าเราไม่ต้องใส่
เพราะว่าถ้าแผ่นหน้าอีกฝั่งหนึ่งผมจะเสียเลย
อืม
เพราะว่ามันต้องตัดขึ้นไปตรงนี้
ฟิล์มตัวนี้รับประกัน7 ปีครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก เอา6 ปีก็พอแล้ว6 ปีติดใหม่ มันไม่เหมือนกันวะ
อย่างนั้นผมนึกว่ามันจะแยกฝั่ง
อ๋อ ก็แค่นี้ไงกดลงไป
ครับ
นี่แผง ถ้าพวกบางรุ่นมันจะเป็นพลาสติกใช่ไหม
เป็นถุงเหมือนถุงพลาสติกหนาๆ
อ่า
ครับ
มีมาสด้ากับฟอร์ดนี่ป่ะใส่มานี่
ใช่ครับ
แกะได้หมดเลยไหม
ทำเลียนแบบสไตล์พวกรถยุโรป
ไหน
เนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ พวกเบนซ์พวกบีเอ็มจะซับแบบนี้มา
บ่
ครับ
ถ้ารถญี่ปุ่นไม่เหมือนบ่
แล้วญี่ปุ่นไม่ค่อยใส่มา
อ๋อ แกะไม่ดีก็หักหมดเนาะ
ครับ เปิดไฟไหม
ตัวนี้มันล็อกอะไร
ล็อกตัวครอบเลย อันนี้เหรอครับ
นี่เป็นอะไรวะเนี่ยไม้พลาสติก พลาสติก
พลาสติกกับฟองน้ำครับ
ทำไมต้องแกะออกเสียบไม่ได้ปะ
เสียถ้าอันนี้หลุดเข้าไปเลย
ฮะ
อันนี้ต้องไป อยู่กับตัวนี้
ต้องเกาะข้างนอกก่อนวะ อ๋อเราต้องเกาะจากข้างนอกก่อน
นี่เป็นล็อกมัน
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าเราเสียบเข้าไปมันไม่ล็อกปะ
ถ้าเสียไปเลยมันก็จะหลุดไปนี่
อ๋อมันหลุดไปข้างในหน่อย
ใช่ครับ พ่วง
เหลือสองบานครับฝั่งนู้น
ตัวน้อยอีกตัว
เดี๋ยวมาชมกันในคลิปต่อไปครับ คลิปสุดท้ายแล้วคลิปต่อไป มาดูว่าติดเสร็จฝั่งนี้เสร็จ มันจะดุจะดำแค่ไหนครับมารอดูกันได้เลยครับ นี่ครับฟิล์มที่ผมติดก็คือตัวนี้นะ Hi-Kool Carbon Hi-Kool BLACK CARBON ครับสวยดำดุ ตัวนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม